วันนี้วันที่ 17 เวลาบ่าย 2 อากาศดีครับดีที่ไม่ตายในที่สุดวันนี้ก็มาถึงครับ วันที่จะได้ตัดผมต่อ
One hand in the air now skim it louder, let me hear ya.
ดัดผมได้ไหมวันนี้ห้ามดัดห้ามทำสี
ใช่ ใช่ ใช่แต่ว่ามันจะปลดล็อกเมื่อวันที่17นี้ 17นี้เปล่าไม่แน่ใจ
16 17อ๋อตกลงเขายังไม่ได้ปลดล็อกรอบนี้ทำเล็บได้เหรอ <laughs> ปล่อยไปก่อน <laughs> ขอบคุณครับช่างราเมงเหรอ
ปาร์ตี้
แต่มันก็ได้เหมือนเดิมอะเด็มันก็ได้แค่ทำลายเหมือนเดิมอะถ้าเกิดมันเป็นอย่างเงี้ยหัวผมก็ต้องพังอย่างเงี้ย แล้วมันก็ยาวขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็สรุปก็คือวันนี้เฟลนะผมว่าปล่อยผมไว้อย่างเงี้ยก่อนนะมันก็ยังโอเคนะมันก็ยังดูได้อยู่นะไม่ได้แบบไม่ได้เฮียอะไรนะ <laughs> แบบมันก็ยังพอไปวัดไปวาอะไรอย่างงี้ยังใช้ชีวิตได้อยู่นี่ร้านตัดผมที่ปิดก็ยังปิดอยู่ไม่เปิดแล้วที แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีวันที่เขาประกาศข่าวแบบ เห็นเมื่อไหร่อะว่า อนุญาตให้ร้านตัดผมทำผมได้อย่างเต็มที่ทำสีดัดผมได้เลยอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นเดี๋ยวผมออกมาเลย ผมจะฉลองเลย จบแล้วครับเจอกัน